ใช้ให้ได้สินะ ห้าม กระโดด และ ก็คือ ห้าม ขุด หิน เอ้ยแต่ว่าคือห้ามขุดหิน ครบ30อัน ถ้าเกิดตัวเราเนี่ยหินเกิน70อันอะ แบบแพ้เลยแบบ ไม่แพ้แล้วว่า คลิปนี้ บริหาร ยังใช้ พัด ว่าเราสามารถทำให้หิน30ได้หรือเปล่า การขุดหินก็ ให้จังหวะมากขึ้น ก็เล่นยากมากขึ้นนะคุณเข้าใจคำไหม ก็คงเกิดมาก็เห็น จะรู้ไม่100ค่ะ โอเค ไหนแล้วอ๋อ มีอะไรว่ากระโดดโอเค แต่ยังถือว่าไม่กระโดดนะโอเค เข้าสู่ช่วงห้ามกระโดดเดี๋ยว ปรับก่อนเพื่อให้เราไม่ เปิดกระโดดถ้าเปิดกระโดดแบบทิ้งของสามอย่าง จำได้ว่าทัด เราจำออฟ เดี๋ยวนะ มา เออแบบนี้ แต่ตัวเราไม่มีหิน หิน เอาทานมา มีอะไร เอ้ยนี่ไง ไม่ใช่อันนี้อันนี้ โอ้ยคนที่เผาแล้ว ก็เอาลงสิ โอเคก็ไปเผาไม่ได้ บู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 เผาไม่ได้แฮะ เคียวเผาไม่ได้ เนี่ยทอง มีของที่เผาเลยแฮะ อุ้ย ตรงนี้ลึกเลย โอเค ถ้าเรามีของที่ดีจะทำสิ ตัดไม้ก่อนก็ได้นะ ประหยัดไปก่อน ตัดไม้ก่อนก็ได้นะ คือตัดไม้ก่อน โห ใช้ชีวิตลำบากมาก ขอบคุณที่มันระเบิดนะ ว้ายแม่ง ระเบิดซะ ไม่เป็นมิตรเลยระเบิดไม่เป็นมิตรเลย เอาจริงระเบิดไม่เป็นมิตรมาก เอออย่างนี้แหละ เออต้องตัดแบบเนี้ย มีไม้เก้าอันน่าจะพอ น่าจะเสร็จแล้วล่ะ โอ้ย คือเดี๋ยวเอาของไม่มีประโยชน์ไปเผาเดี๋ยว ไปได้เฮ้ยเอ้ยเราจะเผาบ้านยังไงเนี่ย เพื่อเราเผาไม่ได้ใช่ เออนี่ก็เป็นหินเออฉลาดแฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว นี่ไง เออดูไปทำกับเราได้ ลืมไปตรงนี้ก็มี เราควรจะต้องมี เอาภาพมา ของประดับ โอเค โอ้เราต้องมีพี่เอ็กซ์นะ เออวันนี้มีขวานหิน ต้องมีขวานหิน เออต้องการทำคบไฟนี่ คบไฟ ไปเยอะเลยแหละไม่ซีเรียสเฮ้ยเอา มาสองอันเลยจะได้เก็บของได้เยอะ มาอันเดียวเองเหรอ หนูขอสองอันเดี๋ยวดูกันอะไรกันนะ เออ เออ โอ้โหของเยอะมาก เก็บอาหารลงไปก่อน รีบเก็บอาหาร อาหารที่ยังไม่ได้เผาก็มาเผาก่อนนะ เอาอาหารที่เผาแล้วมากินกัน อู้ หินในตัวเราตอนนี้อยู่อันเนี้ย 8 อันนะ โอเค มาเดี๋ยวเราทำการ เก็บดิน เอ้ยดินเก็บไว้ก็ได้ ไม่อะดินน่าจะไม่มีประโยชน์ เอาดินมากัน เอาบาบูกลับไป เคี้ยว เคี้ยวไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว เพียกหิน เฮ้ย มันซีด ไม้เก็บไว้ ไม้หิน เออ เราต้องเก็บหินไว้ด้วย เพราะว่าทำไมถึงต้องเก็บหิน เพราะว่าเราจะต้อง ก็เตรียมมันไว้กี่อันนะ เฮ้ยเราไม่มีบันไดเลยนี่ เออต้องทำบันไดเนาะ โอเค เราทำบันไดก่อน ขึ้นไปข้างบนกัน เออ ไปขั้นละ โอเค ก็ขึ้นไปขั้น ไปขั้น เรายังไม่แค่นี้นะฮะ โอ้ มาปึ๊บ เชี่ยมันระเบิดให้เรานะ เออแต่เราก็ไม่ควรลงไปอะ ข้างหลังเหรอ ข้างหลังอะไร เออ เวลมา เราต้องห้ามไอ้นี่ เฮ้ยอะไร โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เอ้ยโอ้ยไม่น่าปล่อยไป โอ้เมื่อกี้โอ้ยดีนะยังไม่ใช่วันเมื่อกี้ เก็บไม้ไว้ทำอย่างอื่นแล้วกันนะ โอ้ยหัวใจจะแตก เดี๋ยวก่อน เออทางนี้ ทำไปทีละขั้นนะ น่าจะสำคัญเนาะ โอเคเราไม่มีทีมงานดูอยู่แต่ผมจะทำอะไรก็ได้แต่ผมโกงไม่ได้หรอก ถ้าผมโกงอาจจะโกงหลังไม้นิดนึง แต่ว่าวันนี้เราจะไปตกปลาเว้ย ในเมื่อเราห้ามพูดถิ่นเยอะวันนี้เราเน้นหาแล้วกัน มาเฮ้ยอะไรเนี่ย ดังวะ เราก็เป็นคนอุดนี่หว่า ใช่เราเป็นคนอุด เราเป็นคนอุดลืม โทษ ต้องทำ trapdoor แล้วเนี่ย โอเคสวัสดีหมา โอเค trapdoor มา ทำ trapdoor พอหรือเปล่า ดูก่อน trapdoor อยู่ไหนวะ trapdoor เฮ้ย trapdoor อยู่ไหนอะ อันนี้เรือไอ้ที่อันนี้ไม่น่าจะเป็น trapdoor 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 เนี่ย แล้วเราก็ อันเล็กยากไม่ โคตรง่ายเลย ผ่านไปได้ไง เราก็แค่ทำ iron trapdoor เนาะ ว่ะ แค่นี้ เอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้อ๋อลงทางนี้ โอ้ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้แบบ จะลงทางไหนไม่ได้เลย อ๋อตรงนี้มีบันได <laughs> มาตกปลากันถ้าตกน้ำนี่คือชีวิตเปลี่ยนถ้าจะไม่ผิด จะไม่คือแบบจบคลิปเลยอะตอนนั้นหัวร้อนแบบจนพักไปนานเนาะกับซีรีส์นี้ ซีรีส์นี้ก็ไม่ มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ โอ้ แล้วมีนั่นอีก โอ้ยไม่ขึ้นแล้วดีนะขึ้น โอเคเมื่อกี้ถือว่าเป็น กระโดดว่ายขึ้นแล้วกันผมขอเถอะเอาจริงผมขอเรียกนี่เป็นว่าว่ายขึ้นนะฮะ อันนี้ผมขอจริงขอรักใจเลย มา กูไม่ได้จะโยนมึงเข้าใจไหมเกม เกมกูไม่ได้มึงสมบัติโยน ได้ของนะ ปลาก็ไม่ได้ ผมก็ได้เวลแล้วกัน วิ่งมาตามเลย ไม่มา โอ้ย โอ้ยทำไมตามเนี่ยมันเนี่ยรำคาญ ฉันนั่งตกปลาริมตลิ่ง แปลกใจ ไม่มีปลาสักตัว เป็นปลาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ละตัวเนี่ย โอ้ย วิธีการขุดหนักใจ ไม่ได้ เดี๋ยว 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 หนูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว หนูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวลูก ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ฟังนะ ลูกไม่เกี่ยวนะ ไม่ต้องมาตี ไม่ต้องมาตี ชีวิต โอ้โห เดี๋ยว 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 แคมป์ไฟอยู่ไหน ใช้ถ่านเหรอ เอาถ่านมา นิดนึง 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 เออ ถ่านนี่แหละ เออ ไว้ผิงไฟ เออ ไป ขุดหินดีกว่า ห้ามหินเยอะด้วย โอ้ย ห้ามหินเยอะ ห้ามหินเยอะ ต้องขุดไปเป็นขั้นๆ โอ้ ลืมตัว ตายแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ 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 โอ้ ลำบากเว้ย โอกาสจะขุดถ้ำคือ เออ แบบนี้แหละ เออ ขุดแบบเนี้ย ขุดแบบเนี้ย เออ ประหยัด เออ ขุดทีละขั้นแบบเนี้ยแหละ เฮ้ย